ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการสะสมหนังเก่าๆทั้งในรูปแบบวิดีโอ VCD และ DVD ก็กลับมาพบกับผมแล้วนะครับ กับนายหนำเตยแนะนำหนังแผ่นนะครับ ซึ่งหนังแผ่นที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งตำนานบทหนึ่งของภาพยนตร์ไทยนะครับ ถือว่าเป็นหนังที่ต้องไป บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์หนังไทยนะครับ เพราะเป็นหนังเรื่องแรกที่ว่า ทำให้อุตสาหกรรมหนังไทยนี่กระตุ้นให้อุตสาหกรรมหนังไทยนี่ฟื้นตัวขึ้นมานะครับ เพราะว่า ในยุคในปีตั้งแต่ 2536 เป็นต้นมานี่ก็ หนังไทยก็อยู่ในยุคเสื่อมนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นหนังแนววัยรุ่นนะครับหรือว่า หนังขายสายนะครับ ก็ไม่มีหนังอะไรที่ว่าดังๆเตะตาหรือว่าหนังที่ว่า จะไปเข้าชิงรางวัลอะไรที่ต่างประเทศนะครับ ก็การมาของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ ทำให้อุตสาหกรรมหนังไทยกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งนะครับ จน มาเฟื่องฟูจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ภาพยนตร์นั้นจะเป็นเรื่องไหนไม่ได้มาจากเรื่องนี้ครับ2499อันธพาลครองเมืองนะครับ2499อันธพาลครองเมืองนี่ออกฉายในปี 2540 นะครับ ผลิตและจัดจำหน่ายโดยบริษัทไทยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ ก็นำแสดงโดยนะครับเจษฎาพรผลดีนะครับ นพชัยมัทวีวงศ์นะครับอรรถกรทีมกร สุปกรณ์กิจสุวรรณ ชาติชายงามสันแล้วก็แชมเปญเอ็กซ์นะครับ ก็กำกับโดย นนทรีนิมิบุตรนะครับ ผู้กำกับที่แจ้งเกิดจากหนังเรื่องนี้นะครับ ก็พูดกันถึงเรื่องย่อของ2499อันธพาลครองเมืองนะครับก็พูดถึง ในช่วงยุค ปีพ.ศ. 2599 นะครับเป็นยุคที่ว่า หลังสงครามโลกครั้งที่2นี่สงบลง ไปหมาดๆนะครับ ประเทศไทยนี่ก็ แบ่งแยกการปกครองก็เป็นหลายหลายสัดหลายส่วนนะครับ ทำให้แถวกรุงเทพแถวเมื่อก่อนเรียกพระนครแถวหลังวังนะครับ ก่อเกิด เหล่าอันธพาลมากมายนะครับ แล้วก็แก๊งที่โด่งดังที่สุดในสมัยนั้นก็คือแก๊งของแดงใบเล่นะครับ เด็ก กลุ่มของเด็กวัยรุ่นนะครับที่อยู่แถว หลังวังนะครับ แดงใบเล่นี่ จะมี เพื่อนรวมกลุ่มด้วยกัน4คนนะครับ ก็มี แหลมสิงห์นะครับ แหลมสิงห์ก็นพชัยนะครับ แล้วก็เปียกวิสุกษัตริย์นะครับอรรถกรทีมากรครับปุ๊ระเบิดขวดนะครับ ตอกสุปกรณ์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ดำเอสโซนะครับก็ ชาติชายงามสันนะครับทั้ง4คนนี้ก็คือเพื่อนรักกันนะครับ ก็ แดงนี่ก็เขาเป็นคนใจถึงตั้งแต่เด็กๆนะครับก็ เขาก็มีแม่เป็นหญิงขายบริการนะครับแล้วก็ตอนนั้นเขายังอายุไม่กี่ขวบนะครับก็ เขาได้ฆ่าแขกคนหนึ่งของแม่ตายนะครับเพราะว่าไปทำร้ายแม่เขานะครับ จากนั้นเขาก็กลายเป็นเด็กแข็งแกร่งนะครับมาโตมาก็โตมาท่ามกลางดงนักเลงนะครับ ครั้งหนึ่งแดงก็เกิดเป็นปัญหากับเฮียหมานะครับเฮียหมาก็คือนักเลงประจำถิ่นนะครับ แดงกับแหลมสิงห์เนี่ยถูกซ้อมเกือบตายนะครับ ทำให้แดงนี่เกิดความโมโหเป็นอย่างมากนะครับก็เลยคิดจะแก้แค้นครับ เขาก็มีผู้ใหญ่รู้จักอยู่คนนะครับก็คือจ่าเชียนนะครับ เขาก็เลยไปขอปืนจ่าเชียนมาแล้วก็คืนนั้นเขาก็ได้สังหาร เฮียหมาตายครับคา หน้า ลงไอ้หน้าหนังกลางแปลงนะครับ จากนั้นมาทำให้ชื่อของแดงใบเล่นี่ดังไปทั่ว พระนครนะครับ ทำให้ โป๊ะระเบิดขวดนี่ที่ว่ามีพรรคพวกสมุนเล็กๆนะครับ แล้วก็เพื่อนคู่ใจ อย่างดำพิโซ่นะครับก็เกิดความไม่พอใจเพื่อนรักขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขามีความโด่งดังเกินหน้าเกินตานะครับ แต่ชนวนสุดท้ายก็คือในงานเต้นรำงานหนึ่งนะครับ แดงกับปุ๊เนี่ยไปชอบผู้หญิงคนเดียวกันนะครับคือวรภานะครับวรภาก็คือแชมเปญเอ็กซ์นะครับ ก็ แต่วรภานั้นมีใจกับแดงใบเล่มากกว่านะครับ ทำให้ปุ๊นี่เกิดความไม่พอใจนะครับแล้วก็นี่ก็เป็น ฟางเส้นสุดท้ายที่ทั้งสองเพื่อนรักทั้งสองนี่จะ เป็นเพื่อนรักกันนะครับ ก็เลยเกิดศึก ที่โด่งดังในเป็นข่าวในยุคนั้นครับคือศึก12บางน้ำพูนะครับ มีอันธพาลกลุ่มวัยรุ่นนี่บาดเจ็บล้มตายไปจำนวนมากนะครับ จากนั้นมาก็ เหล่าอันธพาลก็ถูกรัฐบาลกวาดล้างนะครับ ทั้งสี่นี่ก็เลยหนี มาที่ อำเภอสัตหีบนะครับ ก็คือว่า จ่าเชียนนั้น เปิดบาร์อยู่ที่นั่นนะครับก็แดงให้แดงแล้วก็แหลมสิงห์แล้วก็เปียกไปช่วยนะครับ แต่ว่าอีกไม่นานนะปุ๊กับดำก็มาสมทบกันนะครับ ทำก็เสือสองตัวนี่ก็อยู่ทำเดียวกันไม่ได้ครับทั้งสองก็เลยมีปัญหากันนะครับ ทำให้ปุ๊และแดงเนี่ยโดนจ่าเชียนไล่ออกไปนะครับ แล้วก็ ทั้งปุ๊และดำนี่ก็ไป เหมือนก็ว่าไป พึ่งใบบุญผู้มีอิทธิพลอีกรายนะครับที่เปิดบาร์แข่งกับ จ่าเชียนนะครับ แล้วก็ คืนนี้ก็จ่าเชียนก็ถูกสังหารนะครับ ถูกแกงผู้มีอิทธิพลกลุ่มนั้นสังหารนะครับ ทำให้ แดงกับแดงแหลมสิงห์แล้วก็เปียกนี่ต้องกลับ มาบ้านที่พระนครนะครับ แล้วก็ในวันที่ แดงนี่ตัดสินใจบวชนะครับกำลังจะเข้าโบสถ์นะครับก็ โป๊ะและดำนี่ก็ พาพวกมาถล่มงานบวชนะครับ จนงานบวชนี่ก็เจอนะครับ แล้วก็เหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ไปติดตามหาชมกันนะครับกับ2499อันธพาลกวนอันธพาลครองเมืองนะครับขออภัยครับอันธพาลครองเมืองนะครับ ก็ สำหรับ แผ่นนะครับ พูดมาพูดถึงรูปแบบแผ่นนะครับ ตัวนี้นี่ของค่าย BKP นะครับ ค่าย BKP นี่ได้ลิขสิทธิ์ มาจาก ตัวต้นฉบับเหมือนจะเป็นฉบับ Director Cut นะครับคือไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นครับคือว่าเหมือนกับว่า ฉบับที่ว่าฉายในโรงภาพยนตร์นี่มีการตัดต่อบางฉากออกไปนะครับฉากที่รุนแรงครับ แต่ตัวนี้นี่คือ BKP นี่ได้ลิขสิทธิ์ ตัวที่ว่าออกไป ฉายที่เมืองคานนะครับที่ต่างประเทศครับ ได้รับฉบับเต็มมานะครับ สังเกตง่ายๆคือถ้า เป็นตัวที่ว่า Director Cut นี่ จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษหมดนะครับมันจะใช้ถ้าฉายในเมืองไทยก็จะใช้ชื่อไทยนะครับ แต่ถ้าไปฉายที่เมืองนอกนี่ที่ว่าไปชิงรางวัลนี่ก็ จะใช้ชื่อว่าแดงไวเล่ and Gangster นะครับนะ นี่ก็สังเกตง่ายๆครับก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ไม่มีการเซ็นเซอร์หรือมีหมอกควันอะไรพรางอะไรทั้งสิ้นนะครับก็จะดูได้ฉบับเต็มแล้วเต็มอารมณ์นะครับ นะฮะนี่ตัว BK ได้ตัวฉบับนี้มานะครับ แล้วก็ส่วนหน้าปก ภาพหน้าปกภาพที่ใช้ประกอบเป็นหน้าปกแผ่น VCD ก็ นำมาจาก โปสเตอร์ที่ติดหน้าโรงภาพยนตร์นะครับ เป็นตัวละครเด่นๆทั้ง 5 คนเนี่ยครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็ติด ชื่อบริษัทไทยไปนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับมีการเรียนจัดลำดับ ตัวละคร นะครับนะฮะ cut scene ลงมานะครับ แล้วก็ภาพที่ cut scene มาจากตัวภาพยนตร์ครับฉากเด่นๆนะครับ ถือว่า BK นี่ ถือว่า BKP เนี่ยทำมันออกมาดีนะครับแผ่นนี้นะครับ ข้อมูลของบริษัทข้อมูลของแผ่นนะครับ นะ ผ่านการรับรองจากกรมตรวจสอบภาพยนตร์นะครับมีลายเซ็นนะครับ ผลิตเป็นปี 44 นะครับ ดูด้านในกัน ก็ไม่มีแถมไม่มีปกในมาให้นะครับทั้งหน้าและหลังนะครับเป็นปกขาวหมดนะครับ ถ้ามีปกในแถมมีภาพปกในประกอบแถมมาให้ก็จะสวยงามนะครับสำหรับหนังระดับรางวัลเรื่องนี้นะครับก็ไปกวาดรางวัล ตามเทศกาลหนังต่างๆมาหลายๆรางวัลนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ตัวแผ่นนี้สกรีนสีสีนะครับ ใช้ภาพเดียวกับปกหน้านะครับ รายละเอียดของแผ่นนะครับ ทั้งแผ่นหนึ่งและแผ่นสองนะครับ แผ่นสองนี่ ใช้ภาพประกอบต่างกันนะครับ นี่ภาพมาจากปกหลังเนี่ยครับ นี่ฮะ เนี่ยเป็นภาพนี้นะครับ ภาพแดงกับภาพแหลมสิงห์นะครับ ติ๊กเจษฎาภรณ์กับ นพชัยนะครับ โจ๊กครับโจ๊กเกอร์ ถือว่าเป็น อีกหนึ่งแผ่นที่คลาสสิกนะครับเพราะว่า น้อยเรื่องนี้ว่าจะทำสกรีนแผ่นหนึ่งและแผ่นสองนี่ใช้ภาพต่างกันนะครับก็น้อยเรื่องมาที่จะทำแบบนี้นะครับ สำหรับแฟนพันธุ์แท้หนังไทยดีกว่านักสะสมทุกท่านนะครับ ของก็ต้องมีนะครับหนังนี้นะครับต้องมีต้องสะสมไว้ในคอลเลกชันนะครับ เพราะว่า พูดได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทหนังไทยนะครับ ที่ว่ากระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจหนังไทยในยุคนั้นให้ เฟื่องฟูขึ้นมานะครับเพราะว่าปี 2540 นี่ก็ เข้าไปในยุค เงินบาทลอยตัวนะครับหรือเรียกว่าต้มยำกุ้งนะครับช่วงนั้นก็ ซบเซามากนะครับทุกวงการนะครับแม้กระทั่งวงการภาพยนตร์ก็ซบเซานะครับ หนังไทยก็ คนคิด เหมือนแต่ว่ามีคนคิดค้นคิดบทอะไรมันก็มีนะครับแต่ว่า คนในทุนสร้างไม่มีนะครับยุคนั้นนะครับก็ต่างคนก็ต่างเอาตัวรอดนะครับ ข้าวยากหมากแพงนะครับ ก็ ต้องขอฝากด้วยนะครับสำหรับหนังไทยในประวัติศาสตร์เลยนะครับของ499อันธพาลครองเมืองนะครับ โอเคครับ ข้อมูลได้ผิดพลาดหรือคำพูดคำจาได้ไม่สุภาพ ก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับเพราะเป็นการด้นสดแล้วไม่ได้มีการตัดต่อคลิปแต่อย่างใดนะครับ ฝากช่วยให้กำลังใจช่องช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปหน้านายเตยจะมาแนะนำหนังแผ่นดีๆเรื่องอะไรก็ โปรดช่วยกรุณาติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นายเตยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ